แยกส่วนประกอบของตู้ออกทั้งหมด โครงสร้างประกอบด้วยแผ่นฝาข้างสองฝั่ง และแผ่นฝาหลัง ยกแผ่นฝาหลังทับแผ่นฝาข้าง แผ่นฝาข้างด้านล่างจะมีจุดสังเกตที่รอบเว้าที่กว้างกว่าด้านบนค่ะ ยึดน็อตแผ่นฝาข้างเข้ากับแผ่นฝาหลังฝั่งละ 4 จุดนะคะ ตั้งโครงตู้เพื่อใส่โครงประตูหน้า ใส่โครงประตูให้เข้ากรอบของแผ่นฝาข้างจนสนิททุกมุมนะคะ แผ่นด้านล่างสุดของตู้จะมีคานตรงกลางแผ่น แผ่นหัวตู้ด้านบนแผ่นจะเรียบค่ะ ใส่แผ่นหัวตู้โดยดันขึ้นบนจากด้านในตู้ ยึดน็อตทั้ง 6 จุดด้านในฝั่งด้านหน้าและฝั่งด้านหลังค่ะ แผ่นชั้นกลางจะมีรูรับสลักประตู 2 จุดที่ยื่นออกมาด้านหน้านะคะ การใส่ต้องให้จุดรับสลักสอดให้ตรงกับโครงประตู ขันน็อตใต้แผ่นชั้นทุกแผ่นค่ะ แผ่นกั้นระหว่างช่อง การใส่ต้องให้รอยเว้าอยู่ด้านบนเสมอนะคะ เสียบแผ่นกับจุดรับ ให้ตัวล็อกสนิททั้งบนและล่างค่ะ แกนสลักรับบานประตู ให้ใส่ยางรองทั้งสองฝั่ง บานประตูจะมีรูสำหรับเสียบเข้ากับสลักนะคะ บานประตูจะมีสลักสปริง เสียบให้ตรงช่องรับด้านบน และใส่บานต่อไปทีละแถว จุดสุดท้าย อย่าลืมใส่น็อตด้านล่างสุดของตู้ด้วยนะคะ